สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่อากาศเย็นฝนตกตั้งแต่เช้านะคะ เป็นอากาศที่นึกถึงคู่รักใหม่ๆ <laughs> ข้าวใหม่ปลามัน คงอยากจะอยู่ด้วยกันทำกิจกรรมร่วมจุดๆๆ <laughs> ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้ว อย่างที่คุณคิดนั่นแหละ มีคอมเมนต์ที่โป๊อยากเอามาเล่าให้ฟัง พูดถึงเรื่องกิจกรรมเข้าจังหวะ <laughs> ของผู้หญิงกับผู้ชาย เป็นวิดีโอที่คุยกับพี่อ้อย เป็นวิดีโอที่พี่โอ๊ตเนี่ยป้าโอ๊ตเนี่ย น้องโอ๊ตเนี่ย <laughs> เล่านะคะ ประสบการณ์เป็นยังไงเท่าที่เล่าได้ และสิ่งที่ไปดูมาจากเว็บโป๊เป็นยังไง ให้กับผู้หญิงที่กลัวนะคะ การมีกิจกรรมกับผู้ชายฝรั่งให้เข้าใจนะคะ คอมเมนต์ที่ได้มาจากผู้ชายไทย <laughs> พอพูดภาษาไทย ผู้ชายไทยมาฟัง บอกว่าเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมชาติ อย่าดราม่ากันนักเลย ทำไมจะต้องทำเป็นมีปัญหา เรื่องเยอะเหลือเกิน <laughs> คุณที่คิดแบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่ได้คอมเมนต์หรอก กับคนที่คอมเมนต์เอาไว้นะคะ คุณก็มีความคิดที่เป็นในมุมของคุณ ที่คุณรู้สึก คุณอาจจะลืมคิดไปว่า คนอื่นๆอีกหลายคน รวมถึงตัวโบด้วย รวมถึงพี่อ้อยด้วยนะคะ ที่เราทำวิดีโอให้คุณฟังเนี่ย ไม่ได้คิดเหมือนคุณไง และมีผู้หญิงอีกหลายคนนะคะ ที่เขาก็ไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมชาติ ทำไมจะต้องดราม่า ทำไมจะต้องเขินอาย ทำไมจะต้องทำให้เป็นเรื่องวุ่นวาย เรื่องเยอะ หรืออะไรที่คุณคิดนั่นแหละ ไม่ใช่ทุกคนที่คิดแบบคุณไง โอ๊ตได้มาคุยให้ฟังเนี่ย เพราะโอ๊ตอ่ะก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ไม่ได้คิดเหมือนคุณเลยนะคะ เป็นเรื่องธรรมชาติจริง แต่ไม่ใช่เรื่องปกติที่จะต้องเกิด เพราะเป็นหน้าที่ เพราะเป็นสิ่งที่ต้องเกิด ไม่ใช่สำหรับโอ๊ตนะคะ สำหรับโอ๊ตคือ เมื่อโอ๊ตไม่ต้องการ โอ๊ตสามารถคุยกับคู่ของโอ๊ตได้ว่าฉันไม่พร้อม ฉันไม่ต้องการ ฉันไม่อยากทำสิ่งนี้ และมีผู้ชายนะคะ ไม่พูดถึงผู้หญิงนะ ผู้ชายฝรั่งเนี่ย เขาไม่พูดเรื่องนี้เนี่ย มีเยอะนะคะ ไม่ใช่ผู้ชายฝรั่งจะเป็นความคิดเหมือนกับที่หลายคนคิดว่า เขาพูดถึงแต่เรื่องบนเตียง พูดถึงแต่เรื่องเซ็กไม่ใช่ทุกคนนะคะโบได้ไปดูผู้ชายไทยเป็นฝรั่ง เขาเป็นลูกครึ่งอ่ะ เป็นคนมีชื่อเสียงคนหนึ่งนะคะ ให้สัมภาษณ์นักข่าวคู่กับภรรยาเขา นักข่าวเนี่ยถามตะล่อมจนผู้ชายเป็นคนที่ปฏิเสธไปเลย โดยที่นักข่าวก็หยุดถามไปเลยเหมือนกัน ปฏิเสธของเขาคำพูดของเขาบอกว่า คุณจะให้ผมเล่าเรื่องระหว่างผมกับภรรยา ผมไม่เล่านะ ผมรู้ว่าคุณอยากรู้อะไร ผมไม่เล่าเป็นเรื่องส่วนตัวของผม เขาไม่ถามเลยนักข่าวไม่อยากถาม <laughs> เพราะว่า เขาตอบแบบหน้าตาจริงจังมาก นี่นะคะคุณอย่าคิดว่า สิ่งที่คุณคิดน่ะ เป็นสิ่งที่คนทุกคนคิดเหมือนกัน ไม่ใช่นะคะ สิ่งที่คุณคิดมีคนกลุ่มหนึ่งคิดเหมือนคุณ และยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งคิดไม่เหมือนคุณเหมือนกันนะคะโป๊ชอบคำพูดของตัวละครในหนังจีนมั้งเป็นซีรีส์นะนางเอกเป็นคนที่ ไม่รู้เยอะติดไปทาง ไม่ค่อยเท่าทันน่ะ ส่วนพระเอกนี่ฉลาดนะคะ พระเอกบอกว่าเธอไม่ได้รู้อะไรเยอะ ฉันจะไปหาผู้หญิงสวยกว่าดีกว่า ฉลาดกว่า รู้เยอะกว่า เขาพูดหยอกกันนะ ไม่ได้หมายถึงจริงๆนะ พระเอกก็พูดอีกคำว่า โลกใบนี้กว้างใหญ่ไม่ใช่ขนาดเท่ากับห้องน้ำบ้านเธอนะ <laughs> โปชอบมากเลยอ่ะ ใครที่ฟังแล้วเข้าใจนะคะ ยินดี ที่ทำให้คุณได้เข้าใจเปิดโลกทัศน์ ใครที่ฟังแล้วไม่เข้าใจนะคะ ไม่เป็นไรเลยขอบคุณที่มาฟัง ขอให้มีความสุขค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ